ย้อนกลับไปในปีที่แล้วนะคะชาวนาจำนวนมากก็เรียกว่าเศร้าเลยนะคะกับการที่รอคอยเงินจากโครงการรับจำนำข้าวแบบไม่มีกำหนด ก็ทำให้บางคนนั้นเลือกจะจบชีวิตเพราะว่าความเครียดอย่างที่เราได้รับทราบจากข่าวสารนั่นนะคะแต่ว่าเหตุการณ์นี้ก็ทำให้คนกลุ่มเล็กๆนั้นเกิดแรงบันดาลใจแล้วก็ความตระหนักถึงปัญหาแล้วก็อยากที่จะมาเป็นส่วนหนึ่งนะคะวันนั้นนี้ที่จะมาช่วยกันแก้ไขปัญหานี้ให้กับชาวนาด้วยนะคะ
ใช่ค่ะก็ความทุกข์ของชาวนานี่แหละค่ะเป็นเหตุผลในการที่ทำให้คนกลุ่มนี้อยากจะตอบแทนสังคมแล้วก็สร้างคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นด้วยนะคะด้วยการสนับสนุนให้ชาวนาค่ะสามารถกำหนดราคาขายข้าวเองได้และผู้บริโภคสามารถเลือกข้าวจากแปลงนาคุณภาพดีผ่านโครงการที่ชื่อว่าผูกปิ่นโตข้าวค่ะ
เฮ้ยเราทานข้าววันหนึ่งสามมื้ออะแต่ทำไมชาวนายังจนทำไมชาวนาถึงมีหนี้สินทั้งนี้จริงๆแล้วน่าจะเป็นคนที่กำหนดทุกสิ่งทุกอย่างได้นะถ้าเกิดเขาบอกวันนี้เขาไม่ทำแล้วเขาไม่ปลูกข้าวแล้วโอ้โหพี่คนหนึ่งอะต้องตายแน่เพราะพี่เป็นคนติดข้าว
การตั้งคำถามถึงความสมดุลระหว่างผู้ปลูกข้าวและผู้รับประทานข้าวคือจุดเริ่มต้นของโครงการนี้ค่ะเกิดจากการรวมตัวกันของกลุ่มเพื่อนกว่า สิบ ชีวิตที่ใช้ Facebook เป็นเครื่องมือหลักสื่อสารกับสังคม เจ้าบ่าวเจ้าสาวแม่สื่อเฒ่าแก่เป็นคำที่ใช้เรียกกลุ่มคนต่างๆในโครงการผูกปิ่นโตข้าวค่ะโดยเจ้าบ่าวหมายถึงชาวนาเจ้าสาวหมายถึงผู้บริโภคแม่สื่อหมายถึงผู้ที่ช่วยจับคู่ระหว่างเจ้าบ่าวและเจ้าสาวส่วนเฒ่าแก่จะเป็นบุคคลที่สำคัญมากค่ะเพราะจะทำหน้าที่คัดตัวเจ้าบ่าวทั้งการสัมภาษณ์พร้อมเข้าไปดูแปลงนาและวิธีการปลูกที่ต้องได้มาตรฐานเกษตรอินทรีย์ค่ะ จอมทรัพย์บอกว่าหน้าที่ของทีมงานจะต้องเรียนรู้วิธีการปลูกข้าวแบบอินทรีย์ให้ได้ระดับหนึ่งอย่างเช่นความแตกต่างระหว่างข้าวอินทรีย์กับข้าวธรรมดาทั่วไปรวมถึงการค้นหากลุ่มชาวนาอินทรีย์ที่เข้มแข็งเพื่อเรียนรู้ชีวิตของพวกเขาแล้วนำมาเป็นข้อมูลการทำโครงการค่ะแต่ว่าเป้าหมายของโครงการไม่ใช่เพียงการบริโภคข้าวปลอดภัยและชาวนาปลอดหนี้เท่านั้น
แต่สิ่งที่มันจะต้องตามมาคือคุณจะต้องแบบโทรหาเจ้าบ่าวหรือชาวนาของคุณเองนะแล้วคุณจะผูกกันคุณจะแบบบอกเขาเลยว่าคุณชื่ออะไรคุณต้องการข้าวกี่กิโลให้ส่งไปที่ไหนและชาวชาวนาเองเนี่ยเขาก็จะคุยกับคุณมีกรุ๊ปไลน์เขาก็จะเริ่มมีสร้างความสัมพันธ์กันบางคนเนี่ยยังไม่ได้ข้าวเลยเพราะอาจจะส่งอีกเดือนนึงได้ส่งใช่ไหมคะแต่ระหว่างนั้นเขาคุยกัน เขาก็อาจจะเริ่มไปเอ๊ะไปไปเยี่ยมได้ไหมตอนนี้กำลังกำลังเก็บข้าวเหรอเออกำลังเก็บเกี่ยวไปดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะเริ่มมี activity ร่วมกัน
เจ้าบ่าวหนึ่งคนสามารถมีเจ้าสาวหลายคนได้นะคะบางครั้งกลุ่มเจ้าสาวก็จะนัดกันไปเยี่ยมเยียนเจ้าบ่าวค่ะที่ผ่านมาเมื่อมีการพบปะกันคนเหล่านี้ก็จะดูแลซึ่งกันและกันนะคะเหมือนกับวิถีชีวิตของคนสมัยก่อนนี่จึงเป็นอีกหนึ่งความหวังของทีมงานค่ะที่ให้ข้าวเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวคนมารวมตัวกันและร่วมทำกิจกรรมเพื่อปลุกวิถีชีวิตที่คุ้นเคยให้กลับมา
เพราะสิ่งที่มันได้กลับมานะมันไม่ใช่แค่ข้าว คือข้าวเหมือนเป็นเป็นจุดยึดเหนี่ยวที่เราแบบมามีร่วมกันใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วสิ่งที่เราอยากจะได้มากกว่านั้นคือเราอยากได้วิถีชีวิตที่เคยเป็นแบบไทยๆของเราเนี่ยกลับมา ซึ่งมันมีอยู่ในตัวคนไทยอยู่แล้วอะค่ะ เพียงแต่ว่าพอเราวุ่นวายอยู่กับการเอาตัวรอด การทำงาน การที่แบบโอ้โหมันเศรษฐกิจหรืออะไรก็ตามเนี่ยมันทำให้เราหลงลืม หลงลืมว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราเคยสัมพันธ์กันแน่เหนียวแน่นขนาดไหน
สำหรับจำนวนผู้เข้าร่วมโครงการนะคะ จอมทรัพย์บอกว่าสิ้นปีนี้ตั้งเป้าจำนวนเจ้าบ่าวที่จะเปลี่ยนจากการทำนาเคมีมาสู่อินทรีย์เนี่ย สองร้อยห้าสิบ คนค่ะ จากเดิม สองร้อย คน ส่วนเจ้าสาวนั้นก่อนหน้านี้ตั้งเป้าที่ หนึ่งพัน คนนะคะ แต่ว่าปัจจุบันค่ะ มีจำนวนมากกว่า สองพัน คนแล้ว สิ้นปีนี้จึงคาดว่าจะมีเจ้าสาวเข้าร่วมโครงการ หนึ่งหมื่น คนค่ะ